แล้วปุ๊กกี้
สู้ก็ได้ค่ะ เฮ้ย สู้หน่อยสู้หน่อยแม่ เขาสู้กันก็สู้ก็ได้ค่ะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่สู้แต่พอนึกถึงน้องๆมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยแล้วสู้ดีกว่าค่ะเงินล้านต้องเป็นของฉันน้องต้องได้เงินน้องต้องได้เงินน้องต้องมีชีวิตที่ดี ว้ายตาไฟลุก
ไม่เป็นไรแม่อ่าสวยสวยสวย
ปุ๊กกี้ครับได้ข่าวว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาดุก
ใครบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลาดุกเหรอคะ ไม่เชี่ยวชาญเลยค่ะแต่ว่าคิดว่าจะเอาไปย่างใช่ไหมคะแล้วก็เอาเนื้อมันมาทำเป็นปลาดุกฟูค่ะเพราะว่าจะไปทำแซงว่าปลาดุกฟูค่ะ
แสดงว่านี่เป็นเมนูสมัยไหนครับ
สมัยรัชกาลที่เอาเลยเว้ยมั่วเลยเว้ย สองสามสี่ห้าค่ะ
คุณตอบมาครบหมดแล้ว
ก้อยกุ้งปรุงประทินวางถึงลิ้นดินแดโดย
บ้าบอ
โอเค
ค่ะ
ท่องกาบเหชมเครื่องคาวหวานให้ฟังอีกทีสิ
โอ้ยเจ๊ มาสมันแกงแก้วตาหอมยี่รารสร้อนแรง ชายใดได้เกิดแกง แรงอยากให้ไฟฟันหา
ขอให้อาหารของปุ๊กกี้เนี่ยดีออกมาสมกับนำเมนูมาจากกาบเหชมเครื่องข้าวหวานแล้วกัน
เอาไว้ดี สิ่งที่เรียนมาทั้งหมดนะคะ ขออภัยคุณครูภาษาไทยด้วยตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากสุดก่อนก็คือปลาดุกใช้ถุงมือแล้วกันใส่ถุงมือจับน้องหน่อยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากหรอกแต่ก็ต้องทำแล้วอะ ก็คือนางนางหยุ่นหยุ่นนางแบบมีความแบบ ไม่ไหวแล้วกลัว บอกไม่ถูกอะมันแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมาจับเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่หายมันสักทีวะ
ปุ๊กกี้ครับ
ตกใจ เนี่ยเชฟเอียนชอบมาจังหวะแบบเนี้ย
คุณเป็นอะไรครับจับปลาดุกกรีดไปกรีดมาเนี่ยครับ
กลัวปลาดุกค่ะ
มันตายแล้วอะครับ
มันมันหยุ่นนะไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ชอบอะไรหยุ่นๆเหรอครับ
บางอันก็ชอบแต่ว่าอันนี้ไม่ชอบค่ะ แต่เอาจริงๆก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ
แล้วตกลงรู้จักวัตถุดิบอื่นไหมครับ
บางอันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยค่ะ
ไข่ผำรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไข่มดแดงเหรอครับครับ
ไม่เคยทำค่ะ
ไข่มดแดงไม่เคยทำไข่ผำไม่เคยเล่น
ค่ะ
แล้วคุณจะทำเมนูได้ยังไงครับ
อ่าต้องทำให้ได้ค่ะทำไปร้องไห้ไปก็ยินดีค่ะ
ถ้างั้นคิดดูให้ดีๆนะครับ วันนี้เป็นแมตช์สำคัญครับ โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ กดได้เจอดุกกี้
คุณปุ๊กกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
น้องดุกยิ้มค่ะ น้องดุกยังไม่ตายค่ะ
น้องตายแล้ว
ไม่ตายนี่นี่ นางยิ้มอยู่เลยเนี่ย เทียบหนวดนี่หนวดนะนี่หนวดนะ มันเป็นอย่างเงี้ยจริงบางคนได้สองคน
บ้าบอไม่มีทาง
หนูนากับพี่ปุ๊กกี้ได้สองพี่ชินได้หนึ่งได้ไหมได้แค่คนเดียวพอ
ชินอะเก่งแล้วคนเดียวพอ ห้า สาม จัดแจงยังไงอะงง
คุณปุ๊กกี้ครับ
ค่ะ
คุณอยากได้ที่ปรึกษากี่คนครับ
สี่คนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาเอาสักสองคนก็ได้ค่ะเชฟ
สองคนเป็นพี่ป้อมคนหนึ่งนะครับ
ขอตัวไปห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ เชฟป้อมมานี่แบบจะกล้าถามอะไรเชฟมากกลัวเอาตะหลิวฟาดไม่เอาดีกว่าชิมเยอะมากมั่นใจประมาณแปดสิบ
วอร์มเสียงเสร็จยัง
ยังไม่ยังไม่ได้วอร์มเลยค่ะเชฟ
อ๋อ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 
เออ นึกว่าจะพูดเล่นๆเชฟนำวอร์มจ้ะ อ่ะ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 
ร้องได้ยัง
พอเชฟพูดปุ๊บแล้วก็แบบในหัวก็คือมาละเพลงอะไรอะที่มันจะเข้ากับอาหารของเราหรือการแสดงอะไรที่แบบจะเด่นดังกว่าหนูนา เชฟค่ะ ค่ะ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 คุณชอบไหมคะไหมคะแสงว่า คีย์ไม่ได้นิดนึงน่าจะบรีฟสักหน่อยว่าทำอาหารพร้อมการแสดง
ปุ๊กกี้ครับ
ค่ะเชฟ
ระหว่างวิดีโอคอลหาแม็กซ์กับหาสามี คุณอยากจะเลือกวิดีโอคอลหาใครมากกว่าครับ
สามีไม่สำคัญเลยค่ะตอนนี้ขอแม็กแล้วกันค่ะ
สามีไม่สำคัญเลยเหรอครับ
ไม่เลยค่ะมันช่วยอะไรไม่ได้แน่นอนค่ะ สามีไม่จำเป็นแล้วค่ะเชฟแม็กคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของดิฉันนะคะ